ค่ะ คุณเชื่อไหมว่าเด็กบ้านไหนที่ไม่ชอบทานผักเมนูนี้ช่วยคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณย่าพาเข้าครัวพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเข้าครัว พามาทำทอดข้าวโพดอ่อนให้อร่อยแล้วก็น่าทาน เรามาเริ่มกันเลยค่ะ การผสมแป้งนะคะ เราใช้แป้งทอดกรอบนะคะ เป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ถ้าเป็นแป้งอเนกประสงค์เราไม่ต้องเติมรสดีนะคะ ค่ะ เราก็จะใช้น้ำเย็นจัดนะคะ ในการผสมแป้งไม่เหลวเกินไปไม่ข้นเกินไปนะคะ แล้วเราก็จะตีแป้งนะคะ ด้วยตะกร้อนะคะ หรืออะไรก็ได้นะที่เรามีหรือเราถนัดนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ ละเอียดเลยนะคะ ค่ะ เราก็จะนำข้าวโพดอ่อนลงไปชุบนะคะ แล้วก็ลงทอดด้วยไฟกลางนะคะ การทอดข้าวโพดอ่อนเราจะใช้ไฟกลางนะคะ เพื่อให้สุกไปพร้อมๆกันนะคะ ข้างในกับข้างนอกนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงเนี้ยข้างนอกเขาจะเหลืองนะคะ แต่ว่าข้างในเขายังไม่สุกดีนะคะ ค่ะ นี่ค่ะทอดได้น่าทานมากเลยค่ะ สีเหลืองทองเลยนะคะ เมนูผักชุบแป้งทอดนะคะ สามารถนำบรอกโคลีนะคะ หรือว่าแครอทหรือว่าเห็ดอะไรก็ได้นะคะ ที่มีคุณค่าทางโภชนาการหรือว่าที่เราชอบทานนะคะ สามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ ค่ะ การทำอาหารไม่มีผิดมีถูกนะคะ อยู่ที่ความชอบความคิดและจินตนาการค่ะ เพื่อนๆติชมเข้ามาได้นะคะ หรือมีเคล็ดลับอะไรดีๆ คำแนะนำอะไรดีๆ ก็มาแบ่งปันกันค่ะ ช่วงสุดท้ายของคลิปนะคะ เช่นเคยค่ะ สิ่งที่ลืมไม่ได้นะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ ติดตาม และทุกการสนับสนุนนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ ถ้าใช่อย่าลืมกดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆออกมาให้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ